สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาวลัคนามีนราศีมีนนะครับให้ผลในช่วงของเดือนพฤษภาคมในเรื่องของความรักนะครับคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะครับไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับถ้าอันไหนไม่ดีไม่ต้องไม่ใช่ไม่ต้องรับไปเนาะถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวโดยมีรายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยเนาะแล้วก็ฝากแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบล็อกเนาะ ส่วนของบล็อกเนี่ยโดอัด อัดไว้แล้วนะครับแล้วก็เหลือตัดต่อในช่วงของเดือนพฤษภาต้องลงไว้อีกสองคลิปนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อาจจะมีคอนเทนต์อื่นๆแทรกเข้าไปในช่องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Community หรือทาง Facebook เอ่อ Facebook Page นะครับก็ฝากกด Like Facebook Page ด้วยนะครับแล้วก็จะมีการดูดวงฟรีด้วยนะในช่วงของวันที่แปดพฤษภาคมซึ่งเป็นวันเกิดของโดเองนะครับฝากติดตามโดทุกช่องทางด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามทุกคอนเทนต์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันให้กันนะครับอ่ะ อย่านำคำทำนายเรื่องนี้ไปใช้ในประเด็นสำคัญสำคัญนะเอาไปเป็นกำลังใจในเรื่องของความรักพอนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับชาวมีนนะครับต้องบอกก่อนว่าช่วง ชาวมีนนะ อืม ช่วงต้นน่ะมันเหมือนกับว่ามีการปรับตัวแล้วค่อนข้างหวาน หวานหนักมาก บางคู่มันเป็นลักษณะของการที่ลงทุนทำอะไรร่วมกันอืม ช่วงอาจจะเป็นช่วงเมษานะ มันเป็นลักษณะของการที่ อืม The World ขึ้นมา คือก่อนหน้านี้ น่าจะมีถ้ามีปัญหาหรืออะไรก็ตามจะมีการง้อและมีการปรับตัวนะครับแล้วบางคู่นะที่แบบปกติเลยก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์มีบุตรมีลูกนะครับขอแสดงความยินดีก่อนนะอืม น่าจะมีข่าวดีในเรื่องของความรักเข้ามานะครับบางคู่มันเป็นลักษณะของการที่วางแผนในเรื่องของการทำอะไรร่วมกัน อืม บางคนอาจจะมีแผนในเรื่องของการซื้อบ้านหรือแบบ ย้ายไปอยู่ด้วยกันเป็นลักษณะแบบนั้นอืม แต่ในคู่ที่ไม่ปกติเลยเนี่ยช่วงพฤษภาอาจจะต้องระวังนิดนึง มันเหมือนกับว่าบางทีอาจจะมีการสื่อสารเนาะที่ไม่ค่อยเข้าใจกัน โดเลยต้องแปลไปสองกรณีไงอืม เนี่ย Judgment ขึ้นมากับห้าไม้เท้ามันเป็นลักษณะของการที่อันนี้เป็นชาวเมถุนก็ได้หรือจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงหนูก็ได้นะครับก็คือเป็นลักษณะของการที่ว่า เหมือน ค่อนข้างที่จะสับสนหรือเป็นการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการที่แบบโยกย้ายถิ่นฐานมาอยู่ด้วยกัน ซึ่งโดให้น้ำหนักมาที่กรณีการโยกย้ายถิ่นฐานมาอยู่ด้วยกันนะ เออ ไม่หนักไปที่ในเรื่องของการที่ลงอารมณ์หรือคำพูดอะไรก็ตาม เดี๋ยวเพราะอะไรอย่าโดอ่านส่วนของแฟนให้นะครับ แต่ขออ่าน ภาพรวมของชาว เอ่อ ชาวมีนนะครับ คนที่มีคู่ สามถึงหก เดือนขึ้นไปนะครับ ก็มาดูกันตรงนี้นะครับ หรือเพิ่งมีกรณีกันมาหมาดๆเนาะ ก็ดูกันตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคนโสดก็ดูตั้งแต่เฟสหลังเนาะ แล้วก็จะมีไพ่ออราเคิลสี่ใบเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่บอกนะครับ มันมีในเรื่องของบ้านที่ดินอะไรเงี้ย หรือความรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างร่วมกัน อืม แต่ช่วงกลางเดือนนะครับ อยากให้กำลังใจกันนิดนึงนะ คือต้นเดือนอ่ะ มันเป็นลักษณะของการที่ plan ในเรื่องของการมาอยู่ด้วยกัน อืม แม้ว่าบางทีจะไม่ค่อยถูกใจกันบ้าง หรือมันเป็นลักษณะของการที่ดีเบตกันเล็กน้อยอ่ะ ว่าฉันจะอยู่กับ กับคุณอะไรยังไงได้ หรือแบบ เอ้ย แบบนี้ดีกว่าไหม หรือแบบนั้นดีกว่าหรือเปล่า อะไรเงี้ย อืม แต่ไม่อยากให้เป็นคู่รบนะ คู่รักพอนะครับ <laughs> มันมีหนึ่งเหรียญกับแปดเม็ด มันแปดถ้วย มันเป็นลักษณะของการที่เบื่อหน่ายอ่ะ อืม เบื่อหน่าย บางทีแบบ เออ ตกลงกันไม่ได้สักที แล้วมันก็เบื่อเนาะ หรือมันเป็นลักษณะของการที่แบบในคู่ที่ไม่ปกติก็ต้องบอกว่า มันมีในเรื่องของการที่แบบ อืม ไม่อยากไปต่อ อืม แอบนอยจนบางทีไม่อยากไปต่อ ซึ่งมันจะชัดมากในช่วงกลางเดือน คือต้นเดือนอะเปิดมาดี เปิดมาแบบค่อนข้างแฮปปี้เลย แต่มันอาจจะเป็นด้วยความที่ อย่างที่โดบอกเนาะ น้อยจริงๆที่แบบบางคู่อะ มันเป็นลักษณะของการที่เบื่อ เบื่อกับพฤติกรรมเดิมๆที่เขาไม่ยอมปรับให้ นอกนั้นดูมีความรู้สึกว่าจะเป็น ส่วนใหญ่อาจจะเป็นการงอน อืม งอนแล้วก็จบก็จบไม่จริงอ่ะ ไปก็ไปไม่จริง เหมือนขออยู่จบในที่นี้ จบปัญหาแบบ เออ ยอมยอมไปก่อนก็ได้ ยอมยอมไปก่อนก็ได้ อืม ในบางคู่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นลักษณะของการที่ เหมือน คือจะใช้คำว่าอะไรดี นิ่งไปนานๆนี่ไม่ใช่คำว่าอะไร มันเหมือนแบบ เอองอแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากให้งอน แพลนกันมาดี หลายๆอย่างกำลังจะลงตัว แทนที่มันจะลงตัวเนาะ มันก็ไม่ลงตัว อืม มันเป็นลักษณะแบบนั้นอะ แม้ว่าฝั่งที่งอนนะ ฝั่งที่งอน ซึ่งอาจจะเป็นชาวมีนเองด้วยก็ได้นะ อืม แต่ ระวังเรื่องการสื่อสารนิดนึงนะในช่วงปลายเดือน นั่นเหมือนกับว่าคุณจะ จี้ใจดำ แทงจุดใต้ตำตออะไรบางอย่างเขาอะ อืม ให้เขาได้คิดจนมีความรู้สึกว่า โอเค ฉันผิด ฉันเข้าใจ แล้วก็จะง้อคืนแบบง้อแบบ หนักกว่าเดิม ไม่ว่าชาวมีจะเอาแต่ใจมากน้อยแค่ไหน ในบางคู่มันเป็นลักษณะของการที่คิดได้แหละว่า เฮ้ย ถ้ามองในระยะยาวอะไรเงี้ย ชาวมีนอาจจะมองเห็นในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ในระยะยาวเนาะ แต่แฟนอาจจะไม่เข้าใจ เป็นลักษณะของการที่ไม่เข้าใจ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ อืม ได้ ยอม อืม ไม่รักเขาไม่ยอมนะ ต้องบอกแบบนี้เลย ไม่รักเขาไม่ยอมจริงๆนะครับ เขาพยายามโตขึ้นนะครับ บทสรุปในช่วงเดือนนี้มันเป็นลักษณะของการที่ ไม่รักเขาไม่ยอม และอย่างที่บอกเนาะ ชาวมีนเข้าถูกจุดด้วย พูดคือพูดตระหนักรู้ให้ได้คิดเลย หรือในอีกกรณีหนึ่งคือชาวมีนเริ่มไม่อยาก ถ้ามีความรู้สึกไม่หนัก หนัก หนักมากก็ ก็ไม่เอาแล้วอะอืม ถ้าคุณไม่รู้จักโต ซึ่งถามว่าเขาโตให้ไหม เขาก็โตให้นะ อืม มีชาวเมษ แล้วก็ชาวธาตุลม ชาวธาตุน้ำมาด้วยนะครับ มีชาวเมษ The Emperor ขึ้นมานะครับ อ่ะ มาดูกันบ้าง แฟนของชาวมีนเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในช่วงเดือนนี้ เดือนพฤษภาคม อย่างที่บอกเนาะ ในเรื่องของช่วงต้นเดือนอ่ะ มันจะมีในเรื่องของการ plan ต่อเข้าอาจจะเป็นมาในช่วงเมษาที่กำลังอัดอยู่ก็ได้ เป็นในเรื่องของการ plan ย้ายมาอยู่ด้วยกัน อืม สิบเหรียญขึ้นมา บางคู่มันเป็นในเรื่องของการส่งเสริมการเงิน เพื่อที่ว่าตัวเองอ่ะจะวางรากฐานในระยะยาวร่วมกัน แต่อย่างที่บอกว่าบางทีมันก็มีดีเบต หรือมันเป็นในเรื่องของผลประโยชน์อะไรบางอย่าง คือโดมมีความรู้สึกว่าด้วยสังคมสมัยนี้เนาะ อืม มันก็ต้องมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาร่วมในการคบกัน อืม เข้าใจนะครับ เข้าใจ เข้าใจได้ เข้าใจได้ดีเลยแหละ อืม นะครับ โอเค ขออีกนิดนึง อ่ะ เข้าใจได้นะครับ เพราะว่า เราก็คงไม่อยากจะแบบ โอ้โห กินเกลือ เข้าใจปะ กัดก้อนเกลือกินอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ไหวมั้ง อืม เนาะ เข้าใจได้ครับ เข้าใจได้ แต่มันเหมือนกับว่าในคนลึกๆเขากังวลนะ ช่วงกลางเดือนโดมีความรู้สึกว่าเขากังวล ชาวธาตุลม โดมีความรู้สึกว่าเขากังวลเหมือนกัน อืม ในความที่บางทีเขาอาจจะแบบ เอ้ย ดีเบตแรงไป <laughs> ในช่วงต้นเดือนเนาะ มันไม่ มันไม่ใช่การลงอารมณ์อะไรมากมายนะ แต่มันมีความรู้สึกว่า เอ้ย เราก็มีเหตุผลของเรานะ อะไรเงี้ย ที่แบบเรา เรามีความรู้สึกว่าเราคาดหวังในระยะยาว แต่ว่าเราก็มีมุมของเราอ่ะ เออ แต่เราก็จะยอมแหละ <laughs> มีหนึ่งเหรียญขึ้นมา น่าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่โอเคยอมก็ได้ แม้จะมีความกดดันกันสูงนะครับ พอต่อเข้าปลายเดือน The Wheel of Fortune ชาววันพฤหัส ชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกัน อันนี้จะเป็นลักษณะของการที่ อย่างที่บอกเนาะ ชาวมีนน่าจะเข้าถูกจุดแฟนแล้วแฟนก็น่าจะกลับมาแบบโอเค ได้ ยอม กลับมาหวานกลับมาดีแถมอย่างอย่างที่บอกเนาะในหลายๆคู่มันมีในเรื่องของการมีบุตรมีลูกหรือ plan ใน plan มาตั้งแต่ก่อนต่อเข้าเดือนพฤษภาแล้วด้วยซ้ำก็คิดว่าน่าจะได้มีข่าวดีเรื่องบุตรเรื่องลูกเหมือนกันอืม นะครับ อ่านประกอบกันสามใบนะ เดือนนี้แฟนชาวมีนเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างที่บอกเนาะ คือเขาพยายามเติมเต็มให้คุณไหมเขาลึกๆเขาจะกังวลนะเขาจะกังวลว่าเขาอยากทำให้คุณพอใจอ่ะ <laughs> เขาอยากทำให้คุณพอใจและก็อยากให้คุณเข้าใจเขาด้วยในมุมเขา แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องยอมเพราะเขารักคุณอืมง่ายๆเลยครับ ดูอ่านเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะอืมหรือในอีกกรณีหนึ่งมันอาจจะ เป็นลักษณะของการที่ อืม ลึกๆเขาค่อนข้างเครียดในเรื่องของ การที่จะ วางอนาคตกับชาวมีน มันก็เลยทำให้เขาอะมีความรู้สึกว่า จะทำยังไงได้ที่แบบ จบปัญหา โดยที่ แรกๆอะปะทะกันอืม มันเหมือนกับว่าเป็นการวางแผนการง้อกันมากกว่าอืมในบางคู่นะอืมเป็นลักษณะของการที่วางแผนในเรื่องของการง้อกันในบางคู่ก็อย่างที่โดบอกเนาะ การ วางอนาคตเลยร่วมกันนะมันเป็นในลักษณะของการที่ดีเบตกันหนักมากแล้วก็อ่ะเป็นการยอมก็ได้อะไรเงี้ยอืม บางคู่มันเป็นลักษณะของการที่แบบโอเคเข้าใจได้แล้วก็งอ ง้อกันในเรื่องของผลประโยชน์ที่ยังต้องมีร่วมกันอยู่เป็นลักษณะแบบนั้นบางคนอาจจะมีเรื่องภาระที่เป็นลูก ด้วยนะครับที่อ่ะเพิ่งมีลูกรู้อีกทีว่าเพิ่งมีลูกอะไรเงี้ยก็ต้องกลับเข้ามาดูแลอะไรเงี้ยทั้งที่ความจริงอ่ะอาจจะอืม ไม่ไม่ไปต่อก็ได้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายอ้าวมีเหรอเออก็ต้องมารับผิดชอบเนาะ กรณีนี้ พูดยากนะเพราะว่า ในเมื่อคุณก็อ้าวหลวมตัวไปแล้วแล้วอยู่ๆจะมาอยากออกทั้งทั้งที่ความจริงก็มีอะไรร่วมกันไปแล้วอะอืมยิ่งถ้ามีลูกด้วยกันแล้วอะไรเงี้ย ถ้าไม่พร้อมมันก็ไม่ควรมีแต่แรกนะอืม คนโสดบ้างนะ คนโสดโสดสนิทก่อนนะโสดสนิทโดยมีความรู้สึกก่อนว่าอืม เหมือนคนเก่าๆคนที่มีครอบครัวไปแล้วเขาอยากกลับมา มันเป็นลักษณะของการที่คิดถึง แม้ว่าเขาจะมีครอบครัวแล้ว อืม ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันขึ้นชัดมาก อยากกลับ อยากกลับหนักมาก ถ้าเป็นชาวธาตุลมจะเป็นความรู้สึกที่ว่า เครียด คิดถึงในมุมตัวเอง บาง บางทีเป็นลักษณะฝันถึง ซึ่งอาจจะไม่ได้ฝันถึงคนเดียวด้วย ชาวมีนอาจจะฝันถึงเขาด้วย อืม ขอให้รู้ไว้เลยนะ ต่างฝ่ายต่างคิดถึงกัน อืม แม้ว่าจะเป็นการเลิกกันไปแล้ว นานแล้ว หรือแบบไม่ได้คุยกันนานแล้วอะไรเงี้ย อืม แต่มันเป็นภาวะของการที่ฝันถึง อืม ส่วนใหญ่ขึ้นเป็นในเรื่องของคน คุณคิดถึงอะไรคนเก่าๆ ซึ่งถามว่าคนเก่าๆก็มี ทั้งๆที่คนใหม่ๆก็พร้อมที่จะเข้ามา แต่คนเก่าๆก็อาจจะ อืม มากกว่า หรือถ้าออกให้เป็นคนใหม่ก็ต้อง เหมือนคุณก็ต้องชั่งใจในระดับหนึ่ง เพราะคนที่เข้ามาน่าจะมีเจ้าของ อืม โสดที่มีคนเก่านะ แบบเพิ่งมีกรณีกันมาหมาดเนี่ย ก็อย่างที่โดบอกเลยครับ คล้ายๆกัน คือชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน ค่อนข้างอยากกลับมา หนักมาก แต่การกลับมาของเขาบางทีก็ต้องดูดีๆว่าเขาเอาอะไรมาด้วย เช่น บางทีมีลูกติด คือไปนานแล้ว แล้วอยู่ๆอยากกลับมา อ้าว มีลูกติดซะงั้น อืม อืม ถ้าเป็นชาวธาตุลมเป็นลักษณะของการที่พูดถึง พูดถึงในมุมของ ของเขานะ แต่ลึกๆเขากังวล เขาคิดถึงคุณตลอดเลย บางทีก็ฝันถึง อืม ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อีโก้เขาสูงมากอะ อาจจะไม่กลับ นอกนั้นหรอ โสดแบบเพิ่งมีคนคุย ชาวธาตุดินแหละครับ อืม ชาวธาตุดินอาจจะต้องระวังนิดนึง บางทีคุยกันแรกๆอาจจะจับสังเกตอะไรได้แล้วน่าจะได้รู้ความจริง ว่าบางทีเขาอาจจะมีคนที่เขาก็อยากจะพัฒนาอีกคนนึงอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วอยากกลับเข้ามาเป็นลักษณะแบบนั้นเนาะ อ่ะ ไพ่ Oracle เนาะ อยากบอกอะไรชาวมีนนะครับ Make a wish อยากให้คุณเชื่อมั่นเนาะ ในการในคู่ที่ปกติเลยค่อนข้างชัดว่า อยากให้คุณเชื่อมั่นว่าในเมื่อพร้อมที่จะไปด้วยกันแล้ว จะมาสร้างเป็นคู่รักหรือคู่รบอะไรกันตอนนี้ อืม ทั้งๆที่ความจริงอ่ะ คุณพร้อมจะอยู่ด้วยกันนานแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณเชื่อมั่นนะครับ แล้วขอให้คุณมีศรัทธา รักษาศรัทธาของคุณไว้ให้มากๆนะครับ ในชีวิตคู่ คนโสดก็ขอให้คุณหนักแน่นในเรื่องคนที่เข้ามาเนาะ ว่าฉันเลือกมาแล้วไง เลือกมาแล้วว่าคนนี้อาจจะไม่ได้ทำให้ฉันกังวล แม้ว่าบางทีอาจจะต้องมีการจับสังเกตกันบ้าง แต่บางทีมันอาจจะเป็น คือเดือนนี้ขอให้คุณเชื่อเซนส์ตัวเองนะอืม คุณจับสังเกตแล้วคุณมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ เอ๊ะปั๊บนี่ก็คือไม่รับมาก็ได้แล้วอ่ะคนใหม่เลยก็ได้ ดู เมื่อกี้โดใช้คำผิดเนาะมันจะเป็นลักษณะของการที่ว่า คนที่คุณมั่นใจมากๆบางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้อะเออ อาจจะมีการต้องแบบต้องมานั่งรีเช็คกันใหม่ไหมเออ ว่า อืมแน่ใจหรือว่าเป็นคนเนี้ยอะไรเงี้ยอืม ประมาณนั้นนะครับคน ใบต่อมานะ Open your heart คนมีคู่ เปลี่ยนจากการดีเบตเป็นการเปิดใจแล้วก็ค่อยๆพูดกันครับ มีปัญหาหนักเบาอะไรด้วยกันเพราะคุณยังเป็นคู่ที่รักกันมากๆนะครับคนโสดคนโสดเนี่ยถามใจตัวเองดีๆ อยากไปกับคนที่วางอนาคตกับให้เรา กับเรายาวๆได้หรือเปล่าหรือมาแค่กระพริบเดียว นิดๆหน่อยๆแล้วก็อ่ะนึกจะเข้าก็เข้านึกจะออกก็ออกชักกระเยาะกันอยู่เนี่ยดึงเข้าดึงออกกันอยู่เนี่ยอืม ไม่จบไม่สิ้นสักที ถ้าเจอแบบนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องรับเข้ามาก็ได้ครับอืม อยากรับมาจริงเหรอรับมาก็ไม่ได้สร้างอนาคตอะไรให้เราได้ยาวๆอ่ะ empowerment อย่างที่บอกเนาะหลายคนนะวางแผนหลายคู่วางแผนด้วยแล้วเพราะฉะนั้นขอให้เชื่อมั่นว่า ทั้งคู่ วางแผนอะไรร่วมกันก็จะเป็นทีมเดียวกันในการสร้างอนาคตร่วมกันสิ มันไม่ใช่ว่าจะต้องมาลบกันเองอ่ะไม่ใช่แบบทุกคนก็เก่งพอตัวแบบ โอ้โห อึกทึกระบึกบึนกันทั้งคู่อะไรเงี้ย แต่ต้องมานั่งไฟกันเองมันก็ไม่ใช่ปะเออ คนโสดคนโสดเนี่ยก็ขอให้เชื่อมั่นว่าอย่างที่โดบอกเลยว่าเซนส์คุณค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นคุณจับสังเกตนิดๆหน่อยๆอ่ะคุณพอเอ๊ะแล้วคุณก็ไม่อยากไปต่อแล้วแค่นั้นเลยครับอืม คุณรู้ได้โดยสัญชาตญาณของตัวคุณเองอยู่แล้วคุณแทบจะไม่ต้องพึ่งโดด้วยซ้ำในบางคนอ่ะ อ่า be gentle with yourself อืม อย่างแรกเนาะ ไม่อยากให้ลงอารมณ์กันนะเออในคนมีคู่นะไม่อยากให้ลงอารมณ์กัน อยากให้ คล้ายๆกับเนี่ย เปิดใจอืมแต่เพิ่มความหวานให้กันอืมสำหรับคนมีคู่คนโสดก็ต้องบอกว่า อย่างน้อยอ่ะเราก็จริงใจและซื่อสัตย์กับตัวเอง ว่าเราอ่ะอยากได้คนประมาณเนี้ย แต่ในเมื่อเขาเขาไม่สามารถมอบอะไรให้เราได้จริงๆอ่ะ ก็ต้องตกลงกับตัวเองให้ดีว่าเออเราพร้อมแล้วใช่ไหมกับการที่เราจะ ถามตัวเองดีๆอ่ะเออ ว่าคนเนี้ยเราฝากได้จริงหรอ อืม ไม่ต้องตัดหักดิบก็ได้นะครับ ถ้าคุณไม่พร้อมที่จะออกมาเนาะอืม แต่ถ้าพร้อมแล้วก็เอาเลย โดยเฉพาะคนโสดอะถ้าพร้อมแล้วก็เอาเลย เพราะคนใหม่ๆอะน่าจะเลือกอะไรให้ขอบคุณได้ดีกว่านั้นนะครับ ขอบคุณนะครับชาวมีนนะครับ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ไปเจอ เรื่องราวที่ดีในเรื่องของความรัก โชคดีในเรื่องของความรักนะ แล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ